สวัสดีครับ สมาชิก หวยเด็ด-เลขเด่นกำลังวันทุกท่านนะครับ มาพบกับท่านสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ผมก็มีหวยลาว งวดประจำวันที่ 28 ธันวาคม 2563 ลงคลิปนี้กับท่านสมาชิก ท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูลแนวทางหวยลาวนะครับในงวดประจำวันที่ 28 จะได้มีข้อมูลประกอบการตัดสินใจ ซื้อสลากหวยลาวนะครับ คำเตือนครับคลิปวิดีโอนี้แนะนำการสรุปเลขเด่น หลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยหวยลาวจับคู่เด่น4ตัว3ตัว2ตัวบนล่าง เพื่อหาเลขตัวเด่นชุดฟันธงเป็นแนวทางการซื้อสลาก หวยลาวเท่านั้นโปรดใช้การพิจารณญาณ ในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยลาวในงวดประจำวันที่ 24 ธันวาคม 2563 กันก่อนนะครับ ผลการออกรางวัลเลขท้าย 4 ตัวหวยลาวครับออก 2096 ครับ 2096 3 ตัวบน 096 096 คือ 3 ตัวบนและ 96 คือ 2 ตัวบนครับ 96 นะครับ 2 ตัวบนครับเลขท้าย 2 ตัวล่างคือ 20 ครับ 20 คือเลขท้าย 2 ตัวล่างหวยลาวในงวดประจำวันที่ 24 ธันวาคม 2563 นะครับ มาสรุปเลขเด่นประจำหลักกันเลยนะครับเลขเด่นประจำหลักหลักพันหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยครับจากการคำนวณสูตรนะครับ เป็นเลขสูตรที่ผมได้คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักครับประจำหลักพันได้นำเลขหลักพันงวดล่าสุดคือเลข2ครับผมนำเลข2มาคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักพันในงวดวันที่จะออกวันที่ 28 ครับ ได้เลขเด่นอยู่ที่4ตัวครับเลขเด่น4ตัวก็มีเลข2เลข4เลข7เลข9ครับ2 4 7 9เป็นเลขเด่นประจำหลักพันครับหลักร้อยครับจากการนำหลักร้อยงวดล่าสุดคือเลข0ครับมาคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักร้อยในงวดวันที่28ครับได้เลขเด่น4ตัวครับมีเลข1เลข2เลข6เลข7ครับ1 2 6 7เป็นเลขเด่นประจำหลักร้อยครับ หลัก10ครับจากการนำเลข9ครับมาคำนวณหาเลขเด่นประจำหลัก10ในงวดวันที่28นะครับได้เลขเด่นประจำหลัก10 4ตัวครับมี1มี4มี6มี9ครับ1 4 6 9เป็นเลขเด่นประจำหลัก10นะครับและหลักหน่วยครับจากการนำเลข6งวดล่าสุดครับมาคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยได้เลขเด่น4ตัวเช่นเดียวกันครับ หลักหน่วยได้เลขเด่นอยู่ที่เลข3เลข5เลข8เลข0ครับ3580เป็นเลขเด่นประจำหลักหน่วยนะครับนี่คือ สูตรคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยในงวดวันที่ 28 นะครับ มาดูชุด 2 ตัวบนครับผมนำหลัก10 4 ตัวครับ 1 4 6 9 จับคู่กับหลักหน่วย 4 ตัว 3 5 8 0 เป็นชุด 2 ตัวบนครับ 1 วางหลัก10 จับคู่กับหลักหน่วย 4 ตัวครับจะได้ 1 3 1 5 1 8 1 0 ครับ 4 วางหลัก10 จับคู่กับหลักหน่วย 4 ตัวครับจะได้ 4 3 4 5 4 8 4 0 ครับ แล้วก็ 6 วางหลัก10นะครับจับคู่กับหลักหน่วย 4 ตัวจะได้ 6 3 6 5 6 8 6 0 ครับ 9 วางหลัก10ครับจับคู่กับหลักหน่วย 4 ตัวนะครับจะได้ 9 3 9 5 9 8 9 0 ครับทั้งหมดในกลุ่มนี้ 16 ชุดนะครับ 16 ชุดนี้จะดูชุดไหนจะเด่นที่สุดก็ต้องมาลุ้นกันนะครับถ้าสมาชิกที่ มีแนวทางความคิดสูตรเป็นของท่านเองนะครับนำตัวเลขมาตัดมาเทียบเคียงเพื่อที่จะหาแนวทางเลขเด่นที่สุดที่ถูกใจท่านที่สุด ไปซื้อสลากหวยลาวนะครับ สรุปชุดเด่นจากการคำนวณนะครับที่ผมได้คำนวณชุดเด่นไว้นะครับความน่าจะเป็นนะครับความน่าจะเป็นหลักมาดูหลัก10ครับ หลัก10 4 ตัวครับมี 1 มี 4 มี 6 มี 9 ครับผมเน้นนะครับ ผมเน้นหลัก10ไปที่เลข1ครับ เน้นไปที่เลข1และเลข6ครับ1กับ6ครับวางตำแหน่งหลัก10ครับจาก4ตัวครับจะเหลืออยู่2ตัวคือ1กับ6ครับหลักหน่วยครับ4ตัวเช่นเดียวครับ3 5 8 3 5 8 0ครับเน้นไปที่นะครับ เลข3นะครับและเลข8ครับ3กับ8ครับวางตำแหน่งหลักหน่วยครับ ผมจะนำหลัก10ชุดเด่นคือ1กับ6ครับจับคู่กันหลักหน่วยตัวเด่นก็คือ3กับ8ครับเพื่อที่จะหาชุดเด่นนะครับชุดเด่น2ตัวบนหวยลาวครับสรุปเด่นนะครับ สรุปชุดเด่นนะครับชุดเด่นก็มี4ชุดนะครับ1 3 1 8 6 3 6 8ครับ1 3 1 8 6 3 6 8 4ชุดนะครับ4ชุดนี้จะมาตามสูตรหรือไม่ครับหรือว่าจะมาในตำแหน่งเลขท้าย2ตัวบนหวยลาวหรือไม่หรือจะมาอยู่ในตำแหน่งเลขท้าย2ตัวล่างหวยลาวก็ต้องมาลุ้นกันนะครับมาลุ้นกันด้วยว่า ใน4ชุดนี้จะเป็นชุดไหนที่เด่นที่สุดที่มาตามตรงตามสูตรคำนวณมากที่สุดนะครับ ส่วนชุด3ตัวนะครับผมนำหลักร้อยครับหลักร้อย4ตัวครับผมดึงหลักร้อยมานะครับจาก4ตัว1 2 6 7ครับดึงเลข2ครับดึงเลข7ครับ2ตัวนะครับดึงเลข2กับ7วางตำแหน่งหลักร้อยครับจับคู่กับชุดเด่น2ตัวบนหวยลาวครับจับคู่กับเด่นชุดเด่นคือ1 3 1 8 6 3และ68ครับเป็นชุด3ตัวบน หวยลาวดังนี้ครับมาดูชุด3ตัวบนครับชุด3ตัวบนหวยลาวนะครับในชุดตำแหน่งชุด3ตัวบนครับ2นะครับ วางหลักร้อยครับจับคู่กับชุดเด่น4ชุดครับจะได้2 1 3 2 1 8 2 6 3 2 6 8ครับแล้วก็7วางหลักร้อยครับจับคู่กับชุดเด่น4ชุดนะครับ จะได้ 713 718 763 768 ครับทั้งหมด 8 ชุดนะครับในกลุ่มนี้มีด้วยกันทั้งหมด 8 ชุดชุดไหนจะเด่นที่สุดก็ต้องมาลุ้นกันนะครับมาดูกันว่าใน 8 ชุดนี้จะเดินตามสูตรหรือไม่ครับส่วนชุด 4 ตัวนะครับชุด 4 ตัวมาดูตำแหน่งหลักพันครับหลักพันมีอยู่ด้วยกัน 4 ตัวครับ 2479 ครับ 2479 4 ตัวครับผมเน้นตำแหน่งหลักพันก็คือเลข 2 ครับหลักพันคือเลข 2 และเลข 7 ครับดึง 2 กับ 7 วางตำแหน่งหลักพันนะครับ2 กับ 7 วางตำแหน่งหลักพันจะได้ชุด 4 ตัวครับวางตำแหน่งพันผมก็จะดึงเลข ชุด 3 ตัวชุด 3 ตัวบนนะครับชุด 3 ตัวบนที่ผมสรุปดึงเลขเด่นไว้ครับก็มีเลข 218 ครับ218 นะครับชุดหนึ่งครับแล้วก็ 268 ครับชุดหนึ่งครับ268 ชุดหนึ่งครับ ในชุด 2 ชุดนี้ครับผมจะนำเลข หลักพันนะครับ2 กับ 7 วางตำแหน่งหลักพันกับชุด 3 ตัวชุดเด่น 2 ชุดนะครับจะได้ชุด 4 ตัวดังนี้ครับ2วางหลักพันครับจับคู่ชุดเด่น 3 ตัวบนครับจะได้ 2218 ครับ 2268 2218 2268 ครับแล้วก็ 7 วางหลักพันครับจับคู่กับหลักชุดเด่น 3 ตัวบน 2 ชุดครับจะได้ 7218 และ 7268 ครับทั้งหมด 4 ชุดนะครับชุด 4 ตัวบนชุด 4 ตัวหวยลาวทั้งหมดมีด้วยกัน 4 ชุด ชุดไหนจะเด่นที่สุดก็ต้องมาลุ้นกันมาดูกันว่าในงวดวันที่ 28 ชุด 4 ตัวตรงจะเดินตามสูตรคำนวณหรือไม่ครับส่วนชุด 2 ตัวล่างครับ ชุด 2 ตัวล่างครับผมก็ได้สรุปนะครับสรุปชุดเด่นไว้อยู่ที่ 4 ชุดครับ 4 ชุดนะครับก็มี 2 2 2 7 7 2 7 7 ครับ 2 2 2 7 7 2 และ 7 7 นี่คือชุด 2 ตัวล่างหวยลาวนะครับในงวดวันที่ 28 ครับนี่เป็นสูตรคำนวณ หาเลขเด่นหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยจับคู่ชุดเด่นให้กับสมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูลแนวทางหวยลาว จะได้มีข้อมูลประกอบการตัดสินใจซื้อสลากหวยลาวนะครับส่วนชุดฟันธงครับชุดฟันธงจากการสรุปจับคู่ชุด 4 ตัว 3 ตัว 2 ตัวนะครับ ทั้งบนและล่างผมก็สรุปชุดฟันธงนะครับ4 ตัวบนชุด 4 ตัวชุดฟันธงนะครับจากทั้งหมด 4 ชุดครับ 2218 2268 7218 7268 ครับผมสรุปชุดฟันธงไว้นะครับ ชุดฟันธงชุดเด่นนะครับเน้นไปที่ 2218 ครับ 2218 นะครับชุดรองก็คือ 7218 ครับ 2218 และ 7218 ครับส่วนชุด 3 ตัวบนหวยลาวครับชุด 3 ตัวบนครับเน้นไปที่นะครับชุดเด่นคือ 218 ครับชุดรองก็คือ 268 ครับ 218 และ 268 นะครับคือชุด 3 ตัวบนหวยลาวครับ ส่วนชุด 2 ตัวบนครับชุด 2 ตัวบนเน้นนะครับชุดเด่นจากทั้งหมดนะครับชุด 2 ตัวบนจากทั้งหมด 4 ชุดนะครับ 4 ชุดก็สีสรุปไว้ครับ 4 ชุดครับ 13 18 63 และ 68 ครับผมก็สรุปชุดเด่นนะครับดึงเด่นไว้อยู่ที่ 2 ชุดนะครับเด่นไปที่ 18 และ 68 นะครับ ชุดเด่นครับเน้นไปที่18ชุดรองคือ68ครับจะเป็น18หรือจะเป็น68ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับส่วนชุด2ตัวล่างครับ ชุด2ตัวล่างจากทั้งหมด4ชุดครับ22 27 72และ77นะครับผมเน้นชุดเด่นนะครับ ชุดเด่นเน้นไปที่22ครับเน้นไปที่22ชุดเด่นและชุดรองก็คือ72ครับนี่คือ ชุดเด่น2ตัวล่างครับ22และ72ครับนี่คือข้อมูลแนวทางหวยลาวงวดประจำวันที่28ธันวาคม 2563 นะครับที่ผมสรุปเลข หลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยจับคู่ชุด4ตัว3ตัว2ตัวทั้งบนทั้งล่างให้สมาชิกได้ดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจสมาชิกทุกท่านทุกคนก็โปรดใช้การ พิจารณญาณในการรับชมก่อนการตัดสินใจซื้อสลากหวยลาวนะครับ ขอบคุณสมาชิก หวยเด็ด-เลขเด่นกำลังวันทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการคิดคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูล เลขเด่นหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยจับคู่ชุด2ตัวบน3ตัวบน4ตัวและ2ตัวล่างให้สมาชิกได้ดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆลงคลิปให้สมาชิกได้ติดตามรับชมอีกในคลิปต่อไปครับขอให้สมาชิกทุกท่านทุกคนโชคดีทุกท่านนะครับถูกสลากหวยลาวในงวดประจำวันที่ 28 ธันวาคม 2563 เฮงๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ